KONDOSAN.
กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กหญิงตัวเล็กๆ ชื่อคลาร่าอาศัยอยู่กับแม่ของเธอ คลาร่ามีเสื้อผ้าและรองเท้าเพียงชุดเดียว เพราะพวกเขายากจน รองเท้าของเธอมีขนาดเล็กเกินไปแล้ว วันต่อมาคลาร่าออกไปเที่ยวเล่น เธอพบกับรองเท้าสีแดงคู่สวย วางอยู่ข้างถังขยะ เธอหยิบมันและวิ่งกลับบ้าน
แม่ ดูที่หนูเจอสิ มันสวยมากเลยใช่ไหม
คลาร่า เอารองเท้านั่นกลับไปที่ที่ลูกเจอนะ มันไม่ใช่ของลูก
แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของทิ้งมันไว้ข้างถังขยะนะแม่
แม่ไม่คิดว่าการเก็บเอาไว้มันจะถูกต้องนะ รองเท้านั่นมันดูแปลกๆนะจ๊ะ ทีนี้กลับไปแล้ววางมันไว้ตรงที่เดิมจ้ะ คลาร่าเศร้ามาก เธอนำรองเท้ากลับไปอย่างที่ที่เธอพบมัน วันรุ่งขึ้น แม่ของคลาร่าเปลี่ยนไปเป็นดอกไม้แสนสวย หลังจากนั้นคลาร่าก็ถูกรับเลี้ยงโดยหญิงชรา หญิงชราใจดีและเธอก็รักคลาร่ามาก หลายปีผ่านไป คลาร่าก็เติบโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวแสนสวย อย่างไรก็ตาม เธอเป็นคนดื้อและไม่เชื่อฟังใคร คลาร่า แม่เตรียมซุปบรอกโคลีให้แล้ว มาเถอะกินสิ
ไม่ หนูไม่อยากกิน
ชิมก่อนสิ แม่คิดว่าลูกต้องชอบแน่
ไม่ ไม่ ไม่
โอ้ คลาร่า อย่าทำตัวยุ่งยากเลยนะจ๊ะ
แม่คะ รองเท้าของหนูมันเล็กไป และเท้าหนูก็เจ็บเราควรซื้อคู่ใหม่นะ
ได้สิ คลาร่า เราออกไปซื้อของและซื้อรองเท้าใหม่ให้ลูกกันนะ พวกเธอไปซื้อของ คลาร่ารู้สึกทึ่งกับรองเท้าสีแดงที่เห็นในตู้โชว์ มันเกือบจะเหมือนกับคู่ที่แม่ของเธอไม่ยอมให้เธอเก็บไว้เมื่อหลายปีก่อน
ฮะ หนูอยากได้คู่นั้น เอาคู่นั้นเลย
คลาร่า เราจะซื้อรองเท้าได้แค่คู่เดียว สีแดงไม่เข้ากับเสื้อผ้าของลูกเลย เราซื้อสีดำแทนเถอะนะ ดีไหมจ๊ะ
ไม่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 เด็ดขาด หนูจะเอารองเท้าสีแดง หนูไม่อยากได้คู่อื่น ซื้อคู่สีแดง หรือไม่หนูก็เดินเท้าเปล่าตลอดไปหนูไม่ยอม
ลูกนี่ดื้อจริงๆเลยนะ ก็ได้ งั้นซื้อคู่นั้นก็แล้วกัน คลาร่าออกจากร้าน โดยใส่รองเท้าสีแดงคู่ใหม่ เธอมีความสุขมาก ระหว่างกลับบ้าน เธอจึงเริ่มเต้นรำอย่างมีความสุข คลาร่าที่รัก เธอซื้อรองเท้าสีแดง แต่เธอจะใส่อะไรในวันพรุ่งนี้ล่ะ ในงานศพของคุณปีเตอร์น่ะ
หนูจะใส่คู่นี้ไป จะไม่มีใครเห็นไม่ต้องห่วงหรอกนะ อุ๊ยตาย
อุ๊ย อุ๊ยตาย
โอ้ พวกคุณอิจฉารองเท้าแดงของฉัน แม่คะ ฉันจะเต้นรำตอนกลับบ้าน
คลาร่ารอแม่ด้วย แม่ตามไม่ทัน
หนูจะไม่รอหรอกนะ พวกแม่อิจฉาหนู หนูจะเต้นต่อไป หนูหยุดเต้นไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย
คลาร่าถอดรองเท้าไม่ได้และเต้นต่อไป รองเท้ามีความคิดของตัวเองและนำทางให้เธอเต้นไป เธอเต้นรำไปเรื่อยๆ ถึง3 วันและ3 คืน เธอเต้นไปไกลจากบ้าน และเท้าของเธอก็ช้ำ เธอหิวและกระหายมาก
ฉันไม่น่าจะทำตัวดื้อและไม่เชื่อฟังแม่เลย ฉันสัญญาฉันจะไม่ดื้ออีกแล้ว รองเท้าแดงหยุดเถอะได้โปรดฉันได้บทเรียนแล้ว
ทันใดนั้นรองเท้าสีแดงก็หยุด และคลาร่าก็หยุดเต้น
ออกไปจากเท้าฉันเลย ช่วยด้วย
คลาร่าเดินกลับบ้านผ่านป่าและแม่น้ำด้วยเท้าที่บาดเจ็บ จนกระทั่งในที่สุดเธอก็ถึงบ้าน คลาร่าลูกแม่ แม่เป็นห่วงลูกมาก โชคดีเหลือเกินที่ลูกกลับบ้านอย่างปลอดภัย
หนูเหนื่อยแล้วก็หิวมากเลย หนูอยากกินข้าวแล้วก็เข้านอน
มีซุปบรอกโคลีอยู่แต่ลูกไม่ชอบมัน เดี๋ยวแม่จะทำอย่างอื่นให้ลูกกินนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูจะกินซุป หนูสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำตัวดื้ออีกแล้ว เพราะแบบนั้นหนูถึงถอดรองเท้าเต้นสีแดงออกได้ยังไงล่ะ
โอ้คลาร่าได้ยินแล้วแม่มีความสุขมาก
หนูจะไม่ดื้ออีกแล้ว หนูสัญญาค่ะแม่
เรดฟิชอยู่อย่างมีความสุขในทะเลลึกกับเพื่อนของเขา เจ้าปลาทองสีสวยและปลาช่อน แต่มีบางอย่างที่ทำให้เขาเป็นกังวลมากๆ
ฉันกลัวว่าชาวประมงพิโก้จะจับเราได้ในสักวันหนึ่ง
นายฉลาดจะตาย ชาวประมงชั่วนั่นจับพวกเราไม่ได้ถ้านายอยู่ที่นี่นะ
ฉันน่ะโชคดีมากที่มีเพื่อนกล้าและก็ดีเหมือนกับพวกเธอเนี่ย
แต่ชาวประมงพิโก้ไม่ได้ตั้งใจจะวางมือจากการจับเรดฟิช
ฉันจะจับเรดฟิชตัวนั้นกับเพื่อนของมัน ครั้งนี้มันหนีไม่รอดแน่
<laughs> ใช่ใช่ฉันเชื่อใจนายนะ เอาล่ะ จับให้ได้ที่ตอนนี้ฉันหิวมากเลยอ่ะ เร็ว
แกเป็นนกกาเหว่าขี้เกียจนะจับปลาเองสิ
หืม
เจ้านกขี้เกียจ
เฮ้ยฉันละเหนื่อยกับนายแล้วนะชาวประมง
เฮ้ย
เร็วสิจับมันเร็ว นายเอาเรดฟิชไปก็ได้นะ แล้วก็เอาที่เหลือมาให้ฉัน
ชาวประมงพิโก้ดำลงไปในทะเลเพื่อจับเรดฟิชและเพื่อนของมัน เมื่อปลาช่อนเห็นเขา มันก็รีบไปบอกปลาทองทันที พวกมันตรงไปบอกเรดฟิช
เรดฟิช ชาวประมงพิโก้กำลังมาเราต้องซ่อนเดี๋ยวนี้
อ๋อ โอ้ไม่นะไปที่หินสไปรูลิน่ากันดีกว่านะเราซ่อนที่นั่นได้นะ
เรดฟิชและเพื่อนๆหนีเพื่อไปซ่อนตัวในต้นไม้ที่เติบโตจากหิน
โอ้มาถึงแล้วล่ะซ่อนตัวในสาหร่ายสไปรูลิน่ากันดีกว่าเร็ว
แต่ชาวประมงพีโก้เห็นที่ซ่อนของพวกเขาและว่ายตรงเข้าไป
เขาเห็นแล้วเขากำลังมาแล้วเราจะทำไงต่อ
คุณนายหมึกยักษ์หนวดยาวเห็นเรดฟิชและเพื่อนของเขากำลังมีปัญหาและตัดสินใจเข้ามาช่วย
อ้าว นั่นคุณนายหมึกยักษ์เข้ามาช่วยเราแล้วอ่ะหนีกันเร็วเข้าอย่าหยุดนะ
ชาวประมงพีโก้หนีออกจากหนวดหมึกได้และว่ายตามปลาไปอีกครั้ง
เฮ้ยคุณหมึกชาวประมงอ่ะไล่ตามเรามาอยู่ตอนเนี้ยช่วยเราหน่อย ดูดิเขาไม่เห็นเราแล้วล่ะ เร็วเข้าไปที่ซากเรืออับปางกันเร็ว
หวังว่าเขาจะหาเราไม่เจอนะ
ฮะ นี่ฉันไม่เห็นชาวประมงแล้วล่ะเขาอยู่ไหนอ่ะอะ
เขาอาจจะยอมแพ้และกลับไปแล้วละมั้ง
ฉันว่าไม่ใช่นะระวังตัวเอาไว้ด้วยแล้วกัน อ๋อ
ไม่เขาจับเราได้
ไม่นะช่วยด้วย ฮะ
เรดฟิชและเพื่อนๆต่างก็หวาดกลัว ขณะที่ชาวประมงพิโก้ดึงพวกเขาขึ้นมาด้วยแห
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเราที ช่วยด้วย เรดฟิชดูนั่นปลาฉนาก ฉันว่าเธอกำลังมาช่วยเรา
อ๋อ เร็วเข้าได้โปรด
เราโชคดีแล้วฮูเร่
ขอบคุณมากเลยนะคุณปลาชนาคุณน่ะช่วยชีวิตเราไว้อ่ะ
เมื่อชาวประมงพิโก้เห็นเรดฟิชและเพื่อนๆว่ายน้ำจากไป เขาก็โกรธมากเพราะเขาถึงฝั่งแล้ว
อืมไหนล่ะปลาของฉันนะฮะทำไมนายกลับมาที่นี่มือเปล่าแบบเนี้ย
ปลาฉนากตัดแหฉันเธอช่วยเรดฟิชกับเพื่อนๆไป
ฮะแล้วทีนี้นายจะทำยังไงอะฮะฉันหิวนะ
ฉันจะใช้แหใหม่และดำน้ำอีกครั้งพวกมันหนีฉันไม่ได้หรอก
ชาวประมงพิโก้หยิบแหใหม่ และดำลงไปในทะเลอีกครั้ง เรดฟิชและเพื่อนๆมีความสุขเมื่อคิดว่าหนีมาจากเขาได้
พวกเราอะหนีจากชาวประมงมาได้อะก็ด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนๆของเรานะ
โอ้ไม่
อ๋อ
เขาตามเรามาอีกแล้วเขายังไม่ยอมแพ้เลย
ฮะ ปลาช่อนตื่นเถอะนะ รีบตามฉันมาเร็วเข้า
เราจะไปไหนกันล่ะ
ฉันน่ะรู้จักที่ที่ไม่มีทางหาเจอได้ง่ายๆ
ฮะแมงกะพรุน
นี่ฟังนะชาวประมงชั่วอยากจะจับพวกเราอ่ะถ้าเธอกวนใจเขาพวกเราก็อาจจะหนีไปได้นะ
ในขณะที่แมงกะพรุนกำลังหลอกล่อชาวประมงพิโก้เรดฟิชและเพื่อนๆก็ว่ายลึกลงไปพวกเขาประหลาดใจกับสิ่งที่เห็น
ว้าวนี่ต้องเป็นแดนเทพนิยายที่สาบสูญแน่เลย
ใช่มีหลายที่เลยที่เราจะซ่อนตัวจากชาวประมงได้อะ
ว้าวดูทองพวกนี้สิ ไม่นะ
ฮะ
ชาวประมงหาเราเจออีกแล้ว
เฮ้ยงั้นไปซ่อนหลังไหตรงนู้นกันดีกว่าเร็วไป
เขาทำอะไรน่ะ
เขาเลิกตามล่าเราแล้วอ่ะตอนนี้เขากำลังเก็บทองอยู่
ฉันอ่านเจอในเทพนิยายญี่ปุ่นมียักษ์คอยปกป้องสมบัติของดินแดนที่สาบสูญ
แต่ว่าที่เนี่ยไม่มียักษ์ใช่หรือเปล่าล่ะไม่เห็นมีเลย
ว้า
ฮะโอ้โห
ว นั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอกเกิดอะไรขึ้นกับนายอะฮะแล้ว ปลาอยู่ที่ไหนอะฮะ
รีบไปซะเจ้านกโง่
ก็ได้ก็ได้อย่าโกรธเลยนะฉันก็แค่ถามดู
ฉันพบดินแดนสาบสูญตอนที่ไล่ล่าปลามันมีสมบัติข้างล่างนั่นแต่ปลาวาฬโง่นั่นมาขัดขวางฉันเอาไว้น่ะสิ
บางทีนะครั้งหน้าเนี่ยนายอาจจะทำสำเร็จก็เป็นไปได้อะแต่ว่านายหมดประโยชน์แล้วตอนนี้ฉันคงต้องออกไปจับปลาด้วยตัวเองหรือไม่ก็คงหิวตายแน่เลยไปละ
ใต้ท้องทะเล พวกปลามีความสุขมากที่กำจัดชาวประมงสำเร็จ
วาฬยักษ์เนี่ยได้สอนบทเรียนแก่ชาวประมงเขาอะจะไม่ขโมยของที่ไม่ใช่ของของเขาอีกต่อไปอย่างแน่นอนเลยนะ
เขาคงจับเราได้แล้วถ้านายไม่พาเรามาที่นี่ ขอบคุณนะ
<laughs>
เรดฟิช เรากำจัดเขาได้แล้ว
นี่พวกเราเป็นทีมนะตราบใดที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยชาวประมงไม่มีทางจับเราได้แน่นอน ฮ่า อืม